ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ
เดี๋ยวจะพาไปทำสวนเด้อพี่น้องว่าไปทำสวนอะไรก็กดติดตามเอาไว้
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
เดี๋ยวยายสนจะพาไปทำสวน
ตกปลารักในการผจญภัย
คุณตาบ่นยายสนบอกว่าเธอเอามาเพาะในกระถางอันนี้ก็ไม่
เข้าป่าเข้าใจ
ไอกระถางสีดำที่ว่าปลูกดอกไม้ตั้งแต่ปี
ยายเข้าใจไออุ่น
อันนี้แหละค่ะวิธีปลูกแตงที่เมืองหนาวเนาะค่ะทำไมถึงจะได้กิน แต่สำหรับอันนี้เป็นประสบการณ์สำหรับยายสนกับคุณตาอยู่กันที่นี่เนาะค่ะเนาะพวกเราก็จะทำกันแบบนี้ทุกปีค่ะ
Pieniä juuria täällä noin paljon. Kato.
โยแกบอกว่ารากมันออกเยอะมากเลย คุณตาจะเป็นปลูกของดกค่ะเขาเรียกว่าคนมือเบาเนาะค่ะเนาะ ยายสนมองว่าคุณตาใส่ดินเยอะเกินเพราะว่าดินเก่าเขาก็มีอยู่แล้วนะคะ
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดน
Kato, näin paljon
โย
ไกล
särkyy sitten
อุ้ยรากมัน
juuria.
และหลงรัก
ขาดอืมเสียดาย
Kato nyt.
เรื่องราวผจญ
โยแซะกัสวะ
Ei lähde tämä.
ภัย
โย อืม
ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ
แกเอาดิน ใหม่ใส่ทีนี้มันก็จะเต็มเกินไปนะคะเพราะว่าดินเก่าเขาก็ยังเหลืออยู่
เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
เขาก็ยังมีอยู่ข้างล่างอยู่ เวลาเราคลุมผ้ามันจะยากนิดนึงเนาะค่ะเนาะ
ดินแด น
ถ้าเขายาวไปกว่านี้สักหน่อย
ที่อบอุ่น
ตอนนี้ก็พอคุมได้อยู่ค่ะ
งดงาม ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
ดูคนขยันเนาะค่ะมาลุ้นคุณตาเนาะค่ะ พวกเราก็จะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะอยู่กับความหนาวแต่ตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่ค่ะอุณหภูมิจะบวกอยู่แค่สิบเอ็ดองศาเนาะค่ะเนาะแต่ทีนี้คุณตาก็อยากจะเอาไอ้กล่อง กล่องที่ยายสนเพาะเมล็ดเอาไว้นะคะไปปลูกดอกไม้แกก็เลยเอามาลงก่อนก็คงไม่เป็นไรเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเบี้ยเล็กๆขนาดนี้แหละค่ะพวกยายสนก็ปลูกแต่ทีนี้พอ พอเขาติดลูกแค่นั้นแหละค่ะสำหรับพี่น้องที่เคยเข้ามาประจำอาจจะเห็นเนาะค่ะเนาะพอแตงของพวกเราติดลูกแม่คะนิ้งลงโอ้โหพี่น้องเอ๋ย ดกมากเราได้กินแค่สองครั้งแค่นั้นเองคุณตาเก็บแค่สองครั้งนอกนั้นแม่คะนิ้งมาเอาแตงของพวกเราไปกินหมดเลย นี่แหละค่ะพวกเราถึงบอกว่าปลูกอะไรก็ยากเราเลยเก็บผักป่ายายสนเก็บผักป่าแช่ฟิตเอาไว้นะคะจะเต็มตู้แล้วค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเพราะว่าเมื่อยายสนมาอยู่ใหม่ๆเนาะค่ะยายสนจะปลูกผักคะน้าผักกวางตุ้งแต่ก็ปลูกยากมาก แมลงก็จะกินแล้วก็ความหนาวอีกปลูกยากมากค่ะพี่ๆน้องๆค่ะแล้วแล้วก็ไม่ค่อยจะโตน่ะ ต้นเล็กๆแค่นั้นเองเราก็พยายามปลูกแต่ทีนี้พอเรากินผักป่าเป็นเนาะค่ะเนาะตอนนี้เราก็เรียนรู้ไปเยอะ พอกินผักป่าเป็นยายสนก็เก็บผักป่าแช่ฟิตเอาไว้นั่นเองค่ะทีนี้ก็ไม่ต้องมาปลูกผักเนาะค่ะเนาะพวกผักอย่างอื่นจะปลูกแต่ผักชีจีนกับผักชีลาวแค่นั้นเองค่ะที่ว่าเราได้เอาไว้กินอย่างผักชีลาวเราก็แช่ฟิตเอาไว้หรือว่าทำแห้งเอาไว้เนาะค่ะเพราะว่าคนที่นี่เขาจะกินผักชีลาวผักชีลาวนั้นเขาจะเอามาทำแห้งเวลาอบปลาเนาะค่ะก็จะมาโรยในปลาแล้วก็ใส่ตู้อบนั่นแหละค่ะพี่ๆน้องๆแล้วทีนี้พวกผักชีจีนนะคะยายสนก็เอาแช่ฟิตเอาพวกรากเอาอะไรของเขาเขาจะเป็นดอกเป็นอะไรก็ช่างยายสนอาศัยว่าเอาต้นตัดต้นแข็งๆของเขานั่นแหละค่ะไปแช่ฟิตเอาไว้เอาไว้ต้มก๋วยเตี๋ยวเอาไว้ต้มพะโล้อะไรอย่างกันนั้นแค่นั้นเองค่ะไม่มีอะไรที่ว่าจะให้เราเก็บไว้กินได้เยอะกว่านี้นั่นแหละค่ะถึงเก็บผักป่าแทบทุกวันค่ะยายสนก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อในช่วงนี้พี่น้องจ้าลูกๆหลานๆลูกขอภาวนาให้มันเป็นพันธุ์เบาเด้อค่ะเด้อ ปีที่แล้วยายสนปลูก ซื้อมาเมล็ดมาสองถุงเลยเอาใส่อันละนิดละหน่อยที่ไหนได้เจอพันธุ์หนักถุงหนึ่งพันธุ์เบาถุงหนึ่ง ขอให้เป็นพันธุ์เบาเด้อถ้าไม่งั้นจะไม่ทันแม่คะนิ้งจะลง ก่อน ถ้ามันนานเป็นลูกเป็นหน่วยเนาะค่ะเนาะแม่คะนิ้งมาเอาไปกินก่อน อืม ดูแกปลูกง่ายๆเอง อันนี้ก็งามของแกค่ะเพราะว่าแกดูแลเป็น อันนี้จะเป็นถุงดินถุงด้วยค่ะเด้อ ที่ยายสนบอกจากคลิปที่ผ่านมานะคะดินถุงก็ดูด้วยดินถุงมันมีหลายยี่ห้อยี่ห้อที่ว่าเบาๆไม่อมน้ำก็อย่าซื้อมาเด้อ ปลูกดอกไม้ก็ ไม่โอเคค่ะทำไมถึงบอกว่าปลูกดอกไม้ไม่โอเครดน้ำน้ำก็ไหลทิ้งหมด ต้องรดเช้ารดเย็น สรุปคุณตาก็ได้แล้วค่ะ สำเร็จของคุณตาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาผ้าแบบนั้นมาคลุมไว้ด้วยค่ะเด้อในตอนกลางคืนมันหนาว คลุมจนกว่าเขาจะโต พ้นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปเอาเมล็ดผักก่อน พรุ่งนี้ยายสนจะไปธุระคุณตาจะปลูกอันนี้แกบอกว่าแกจะปลูกเอง ดอกไม้ไปซื้อมานะคะวันนี้คุณตาก็หมด กับดอกไม้ไปแปดสิบยูโร อันนี้เป็นหน้าที่ของคุณตาจริงๆค่ะ ทำไมถึงบอกว่าเป็นหน้าที่ของคุณตาจริงๆ ปลูกเอง รดน้ำเอง ใส่ปุ๋ยเอง แกจะดูแลของแกดีมาก แกห้ามยายสนทำ แกกลัวมารดน้ำของแก เขาไม่ชอบน้ำเด้อค่ะเด้อ อันนี้ แห้งจริงๆถึงจะรดเขาไม่ชอบน้ำ ถ้ารดน้ำเยอะๆ เดี๋ยวเขาก็จะเหลืองตายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวใบเขาจะร่วง นี่แต่ <laughs> โอ้มันเลอะ ดอกแอปเปิลก็ ร่วงจะหมดแล้วค่ะ โย แกบอกว่าห้ามมา ห้ามมาแตะต้องของแกเด้อ เพราะว่ามันโยกเยก แกบอกงี้ คุณตาขยันมาก แกได้เอาลงกระถางแล้วค่ะ ได้มาสี่กระถาง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีตลาดนัดในหมู่บ้าน เดี๋ยวจะไปซื้อมาใส่กล่องที่ว่าข้างล่างที่ว่ายังไม่ได้ปลูกนะคะ พรุ่งนี้เขาจะมีตลาดนัด เดี๋ยวยายสวนเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเด้อค่ะ ในตลาดนัดว่าเขามีอะไรมั่ง ก็จะถ่ายทำบางส่วนที่ว่าถ่ายทำมาให้ชมได้เนาะค่ะ ท้องฟ้าวันนี้ค่ะ เสียงเครื่องบินอยู่บนฟ้าคิดถึงบ้านจังเลย ดอกสีแดงทุกปีใส่สีชมพูค่ะ ปีนี้เอาสีแดง เปตุเนีย ชื่อดอกไม้เขา หัวปลาทูเค็มเหลือ เหลือหัวนึงพี่น้อง หุงข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าปนกัน มาจิ้มเสร็จแล้วเห็นไหม ยายสวนแพ้อาหารทะเล <laughs> แต่ก็อดไม่ได้ ก็เลยมากิน อุ้ยพี่น้องจ้าก็ขอโทษขออภัยเด้อประหืดประหอบ โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้า วิดีโอหน้า บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ